Gold Eagle actual, Shadow one is weapons hot. We're burning daylight here.
Copy, Graves. Stand by. Laswell, do we have confirmation?
Watcher one to Bravo zero seven. You in position?
Nearly there.
สวัสดีครับ onesixthscale forty-eight วันนี้นะครับผม อย่างที่เห็นนะครับ บนกล่องที่วางอยู่ในภาพตอนนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟน Call of Duty เห็นแล้วคงรู้จักกันดีนะครับ กับชายผู้นี้นะครับ Simon Ghost Riley นะครับผม หรือว่าพี่ Ghost น้าผีของเรานี่เองนะฮะ เป็นงานค่าย Easy and Simple นะครับผม กล่องก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับผม แต่เหมือนกับว่ามันเป็น Easy and Simple X General Armoury นี่คือผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ เหมือนกับว่าเป็นสองบริษัทโคกันมั้ง ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้มันจะเป็น Ghost ที่แบบเป็นเวอร์ชันอ่า เวอร์ชัน Modern Warfare Remake อะครับ หน้ามันจะไม่เหมือนในตัวเวอร์ชัน Original นะครับ ซึ่งไอตัวเวอร์ชัน Original เนี่ยก็ออกมาแล้วนะ แต่เป็นของค่าย Flagset นะครับ ผมก็มีอยู่แล้วตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องนะฮะเลยก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู มาดูตัวนี้กันไปก่อนแล้วกันนะครับ ฐานแรกนะครับผมก็จะเป็น body นะครับตัวหัวนะฮะอืม เห็นหน้าแล้วแบบแม่งนึกถึงไอ้แบทแมนตัวใหม่อะโรเบิร์ตแพตตินสันนะที่มันจะทาขอบตาดำๆเนี่ยในเกมมันหน้าอย่างนี้อะผมจำไม่ได้ว่าเขาเขาโชว์หน้าป่ะแล้วผมเล่นเกมตัวภาคหนึ่งกับสองนานแล้ว แต่ภาคสามยังไม่ได้เล่นนะ ก็ชุดนี้มันมี hood มาด้วยนะครับ โคตรเท่นะฮะ มือเนี่ยเป็นเป็นลายกระดูกผีนะครับผม นี่ฮะทำท่ามาคัสแรดฟอร์ดฉลองประตูนะครับผม ซึ่งได้ยินว่าไม่ได้ทำท่านี้มานานแล้วนะกางเกงครับผมรองเท้าโซโลมอนนะฮะเลย detail กริบๆเลยนะครับ มีเชือกด้วย ขาขายกได้เท่านี้นะครับ เพราะว่ากางเกงมันล้างเป้าแล้วนะฮะ แต่โกสเขาเป็นพวกแบบเท่ๆเขาไม่ต้องไปทำท่ากายกรรมเบียงยางอะไรเยอะฮะยืนเฉยๆก็เท่แล้วเนี่ยแหกได้เท่านี้นะครับ สวยงามครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น backpack นะครับ ซึ่งมันจะเป็น MOLLE ร้อยกับเสื้อเกราะอีกทีนะฮะ แล้วก็ตรงช่องข้างล่างที่เป็นสี่ช่องนั้นมันจะไว้ใส่พวก ระเบิด แฟลชระเบิดแสงอะไรเงี้ยครับ เท่ดีนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าแบบมันจะล้วงมือเข้าไปหยิบยังไง เพราะมันอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็มือตีนสำรองนะครับผมมีตีนเปล่ามือ มาให้นะฮะ ซึ่งก็คงไม่ได้ใช้ครับ มีมือ สำรองมือซ้ายที่เอาไว้แบบเปลี่ยนท่าจับกริปนะครับ ซึ่งผมน่าใช้มืออันนี้แหละ เป็นท่าจับกริปแบบ ที่เท่ๆครับ ที่มันนิยมในปัจจุบันนะฮะ อันนี้เป็นหมวก Fast Helmet ทั่วไปนะครับ มีรางติดพวกหูฟัง แล้วก็มีเมาส์สำหรับติด กล้องมองกลางคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากากผีนะฮะ สมชื่อ Ghost นะครับ นี่ แล้วก็เป็นหน้ากากผี Ghost Original นะครับสำหรับ ใน Modern Warfare ภาคเก่าอะ ก็มีให้เลือกนะครับ คุณคุณว่าภาค ไอ้ภาครีเมคภาคสองมันก็มีหน้ากากนี้ใช่ไหมที่มันแจกกันตอนจบใกล้ๆจบเกมอะที่ใส่หน้ากากนี้กันทั้งเรื่องเลย อ่ะหมดไปแล้วครับถาดแรก ถาดที่สองดีกว่านะครับ อะไรก่อนดี เยอะไปหมดรู้หยิบอะไรก่อนดี อ่า นี่กันนี่เป็นระเบิดนะครับ เขียนว่ารู้ผมสายตาผม ไม่ค่อยดีแล้ว mini bang นะผมได้เป็นพวก flashbang นะฮะ ลูกเล็กๆนะฮะ นี่ก็จะเป็น เป็นเมาส์ของกล้องมองกลางคืนพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ ที่ไว้ติดบนหมวกนะครับ ก็ของที่เราเห็นกันบ่อยๆเนาะ ต่อไป เป็นกล้องมองกลางคืนแบบสี่ตาครับ เอ็ม พี เอ็น วี จี แม่งมีหกตาเลยเหรอวะ ไอ้รุ่นนี้ผมไม่เคยเห็นแฮะ มันเคยมีมาแถมในกล่องอื่นยังผมไม่แน่ใจนะ หรือของใหม่วะ มีหก มีหกเลนเนี่ย หรือนั่นไม่ใช่เลน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ หรือพวกกล้องอะ hybrid thermal อะไรพวกนี้ครับ เออ เจ๋งดีว่ะ นี่หูฟังแบบติดหมวกนะฮะ อันนี้เป็นหูฟังแบบครอบหัวนะครับ สำหรับใครที่จะแบบ ทำ Ghost แบบที่ไม่ใส่หมวกครับ ที่เป็นแบบใส่โม่งแล้วก็ใส่หูฟังแบบ Ghost คลาสสิกตัวตัวแรกครับ นี่ฮะ ก็ครอบครอบไปวันนี้นะฮะ ก็คือจะไม่ต้องมีหมวกนะ นี่ก็เป็น ซองปืนปืนพกนะฮะ ที่ไว้ไว้คล้องไอ้เขาเรียกอะไรนะ ใส่ข้างขาครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าวิทยุ อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวถ่วงน้ำหนักหมวกนะครับ เวลา เวลาเราใส่ night vision เนี่ยมันจะหนักข้างหน้าใช่ไหมครับ ก็แปะไอ้นี่เข้าไปบนหมวก แล้วก็ใส่อะไรถ่วงไว้ให้มันน้ำหนักมัน balance ไม่หนักหน้าจนเกินไปนะไม่งั้นคอเคล็ด อันนี้ก็จะเป็น กระเป๋าปืนใส่แม็กปืนพกนะครับ ให้มาสามอัน ต่อไป แม็กปืนพกนะครับ ให้มาสามอัน สายวิทยุนะครับ นี่ก็เป็นระเบิด ควัน แต่ไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะ มองไม่ค่อยเห็น ใครอ่านเห็นบ้างนะครับ ของสีส้มมั้ง เห็น เห็นตรงฉลากของสีส้ม อันนี้ก็ เอ่อ อะไรวะเนี่ย ไอเซน ระเบิดไฟอะฮะ ไอเซนเดอรี่ ไม่แน่ใจนะฮะ นี่ระเบิด ระเบิดมือธรรมดานะครับ ไปเร็วๆนะครับ ของหลายอย่างเคยเห็นกันแล้วนะฮะ ในกล่องอื่น นี่ก็ระเบิดแฟลชอีก สามลูกครับ ที่ใส่บน backpack ข้างหลังนะครับ มันจะมีสี่ลูกพอดี กระเป๋าระเบิดมือนะครับ กระเป๋าพยาบาล ซิปรูดได้จริงนะครับ นี่ก็กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้ กระเป๋าเป็นเอกประสงค์ต่างๆ นี่ก็กระเป๋าที่ติดตรงหน้าอกนะครับ ถ้าดูจากรูปหน้ากล่องนะฮะ มีธงชาติอังกฤษ แล้วก็มีหน่วย เอส เอ เอส นะครับ ของอังกฤษเขานะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็น Ghost ตอนนี้ยังอยู่ เอส เอ เอส อยู่ใช่ไหมครับ ไม่ยังไม่ได้ไปเป็น A Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง ใช่ไหม อันนี้แม็ก ปืนไรเฟิลนะครับ นี่ครับ แม็กปืนไรเฟิล ดูมันใหญ่ๆนะ นี่เป็น Breach Hammer นะครับ ก็คือเกาะค้อนที่เอาไว้แบบทะลวง ทะลวงประตู เอาไว้ทำ breach นะครับ อีกไปอีกด้านหนึ่งเป็นแฉลงเอาไว้งัดนะฮะ เป็นพลาสติกนะครับ เบาๆเลย แต่เพ้นสีให้ดูเหมือนเหล็ก นี่ก็ผ้าไอ้ที่ห้ามเลือดนะครับ กระเป๋าอีกแล้ว กระเป๋าเยอะมาก อันนี้ก็เป็นแพชต่างๆนะครับ เนี่ยธงชาติอังกฤษแบบมีสีหรือ เอส เอ เอส นั่นนี่หมาย Task Force หนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหม เออ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ พวก carabiner ตัวตัวคลิปเกี่ยวของที่กระเป๋าใส่แม็กนู่นนี่นั่นนะครับ เขาก็ใส่สุกใส่ถุงมาให้ อันนี้เป็นปืนพกนะครับผม ซิก พี สามสองศูนย์ นะฮะ สไลด์ดึงได้ครับ แถมๆเป็นมีสปริงเด้งกลับด้วยนะครับเนี่ย โห เฟี้ยวอ่ะ นะ มันจะเด้งกลับหลายอันนะครับ หลายยี่ห้อนะครับ ดึงแล้วก็ต้องดันกลับเอง อันนี้มันเด้งกลับเหมือนของจริงเลยนะฮะ แม็ก ถอดแม็กได้นะครับ สวยงามนะครับ คลิปคลิป สีเป็นทูโทนนิดนึงครับ ดำกับเทาเข้มนะฮะ เรื่องปืนนี่หายห่วงกับค่ายนี้ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกา G-Shock นะครับ ดีเทลกริบกริบวิทยุ นี่วิทยุธรรมดาไม่มีอะไรนะมาดูทีเด็ดดีกว่านะครับ นี่ ของใหม่นะครับผมไม่เคยแถมที่ไหนมาก่อน ในกล่องไหนมาก่อนนะครับผม เอช เค สี่สามเจ็ด นะครับ พร้อมกับ เอ่อ suppressor built-in อยู่ในตัวนะครับ นี่ฮะ มีพิมพ์ลายมาแบบกริบๆไหมนะ ผมคุ้นๆว่ารุ่นนี้มันกระสุนมันเป็น เจ็ดจุดหกสอง ใช่ไหม ใครมีความรู้เรื่องปืนก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผ่านท้ายพับได้นะฮะ แม็กถอดได้ตามสเต็ปนะครับ โคตรสวยอะเท่มาก มันจะทำขาแยกผมไม่รู้นะฮะ แต่กระบอกหนึ่งแม่งแพงแน่นอน ตรง ตรงนี้เลื่อนไม่ได้นะฮะ โคตรโคตรเท่โคตรสวยชอบมากอะ ถ้ามันทำแยกขายเป็นกล่อง นี่ผมว่าผมจะจัดซะหน่อย ให้ไปให้ทหารคนอื่นถือนะครับ อันนี้ก็เป็น เลเซอร์อินฟราเรดทั่วไปนะฮะมีอะไร นี่ก็เป็นอินฟราเรดติดหมวกนะฮะ เอาไว้แยกฝ่าย นี่ก็เป็น grip หน้า Magpul นะครับ ติดไรเฟิล ไฟฉายของ Surefire นะครับ detail กริบกริบ ผมอยากรู้ว่าเขาต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้พวก Surefire ให้พวก Magpul อย่างนี้ไหม และสุดท้ายก็เป็น กล้องเล็งนะครับพร้อมกับ dot ข้างบนนะฮะ อย่างเท่นะครับ เนี่ยดูดิมี dot ไหมอ๋อไม่มี <laughs> ถ้ามีก็ก็เทพเกิน โอเคก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปประกอบแล้วมาดูนะครับว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับ สักครู่เดียว โอเค เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โคตรเท่โคตรฟินนะฮะ โดยรวมทำได้โอเคนะครับก็ ข้อเสียก็จะมีนิดหน่อยครับก็คือไอ้ตรงอุปกรณ์ติดปืนเนี่ยค่อนข้างหลวมนะฮะก็ต้องมีการ ยัดนู่นยัดนี่ให้มันแน่นนิดนึงนะฮะ พวกไฟฉายพวกกริปหน้าเงี้ยหลวมมากนะฮะ ที่เหลือโอเคครับใช้ได้เลย เอาไปเก้าเต็มสิบนะครับสำหรับพี่น้าผีพี่ Ghost คนนี้นะครับผมของ Easy&Simple นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็รอดูกันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ